สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยเข้าครัว สิพามาเพิ่ม น้ำตาลเพิ่มเบาหวานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้อ้อมช้อยสิเฮ็ด บัวลอยมันเทศ ใส่ข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ ตอน คั่นแป้งอั่นลืมถ่ายวิดีโอพี่น้อง อ้อมช้อยเอาแป้งข้าวเหนียวผสมกับอัน มันเทศเนาะจ้ะมันเทศอ้อมช้อยนึ่งไว้แล้วพร้อมกับข้าวโพดเนาะ แล้วก็มาผสมกันกับแป้งข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ก็มารอผู้ใดมักก้อนใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่ผู้ใดมักน้อยก็เฮ็ดน้อยล่ะพี่น้องมื้อนี้อ้อมช้อยก็เฮ็ดบ่หลายเนาะจ้ะเนาะเฮ็ด หม้อน้อยๆอะนะ ก็เลยว่าเฮ็ดก้อนน้อยๆดอกปกติเพิ่นเฮ็ดบัวลอยนี่เพิ่นสิเฮ็ดก้อนบักใหญ่เลยล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าแป้งบ่หลายก็เลยรอน้อยๆขนาดว่าน้อยเด้ เที่ยเพิ่นสุกนี่ไข่ขึ้นท่อนิ้วโป้พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้เป็นเปลือกมันเทศเนาะจ้ะเนาะย้านบ่เชื่อ ว่าใส่มันเทศ <laughs> มันเทศเพิ่นได้สีเหลืองโอ้ยเสียดายบ่มีสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เสียดายบ่มีบักอื้อบักอื้ออ่อนก็เลยบ่นึ่งใส่เนาะจ้ะย้านบ่แซ่บมันนะ บักอื้ออ่อน บักอื้อแก่นึ่งกินหมดแล้วซั้นเด้บัดนี้ก็เลยเหลือแต่มันเทศ มีมันเทศแหน่จักหน่อยหัวน้อยๆดอกพี่น้อง กับอันข้าวโพดฟักหนึ่งข้าวโพดหวาน ก็เลยคิดอยากกินบัวลอยพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องก็เฮ็ดบ่แต่น้อยๆโอ้ยคือเห็นแต่น้อยๆแม่พาเฮ็ดบัวลอย อ้อมช้อยกับอ้ายกับน้อง แกล้งแม่แกล้งแนวใดวะติ บ่พากันฟ้าวรอแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดดาวกระจายบัวลอยนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดดาวกระจาย เฮ็ดแล้วก็เว้าว่าอันนี้ของ เขาเด้อันนี้ของอ้ายเด้อันนี้ของน้องเด้อันเวลาตักนี่ห้ามตักเอาของกัน ให้ตักเอาดาวเจ้าของนะพี่น้องหมู่เจ้าเคยเป็นบ่ พอตะรอแล้วบัดนี้ก็ มาข้างกะทิ ปกติอ้อมช้อยอัน สิใส่แบบว่าใส่หัวใส่หางเนาะอันนี้เฮาใส่กะทิกล่องแม่นบ่อ้อมช้อยก็เลยเทกะทิลงไปแล้วก็เอาน้ำผสมให้เพิ่นจางเพื่อเพิ่นสิได้เป็นหางกะทิอะนะแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปพร้อมกับ น้ำตาลทราย อย่าฟ้าวใส่หวานปานใดแล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้สำหรับของหวานของอ้อมช้อยนี่ก็คือเกลือ เพิ่มความนัวเด้พี่น้องความมันความกลมกล่อม ใส่ลงไปใส่ลงไปอันหยิบออกนั่นก็สิแม่นแมงหรืออิหยังตกใส่บุเพิ่นเฮ็ดยามคืนเด้ บาดทีนี้พอแต่หม้อเดือดดีแล้วก็เท ก้อนบัวลอยลงไปก็คนคนคือหยังคนเฮ็ดหยังอ้าวคนบ่ให้มันติดหม้อ <laughs> เพราะว่าปกติคันเฮ็ดแนวมื้อนี้ บ่ติดหม้อก็ไหม้หม้อ อ้อมช้อยนั่นน่ะ ก็เลยคนดูจักหน่อย คนบ่ให้เพิ่นติดหม้อนั่นนะ ก็เที่ยวตักเบิ่งซะละว่าแป้งใสไปนอสุกไปนอซั่นเด้ คนไปประมาณ5นาที6นาที7นาทีก็ว่าไปละพี่น้อง อย่างหลายก็คือสิบ่เกิน 10 นาทีดอกพุ้นเด้ พอแต่ว่าสุกแล้วเพิ่นก็เทข้าวโพดลงไป เพราะว่าข้าวโพดเฮาสุกอยู่แล้วเนาะ พอแต่น้ำเป็นฮูปเดือด ให้ข้าวโพดสีฮ้อนๆ เพิ่นก็ตักซิมเด้ ซิมแล้วก็เพิ่นก็มักหวานนะ เพิ่นว่าบ่ทันหวาน เพิ่นก็เลยเพิ่มน้ำตาลไปจักหน่อยกับเกลือนิดนึง เพราะว่าพอแต่เฮาใส่เครื่องปรุงพวกนี้แล้ว มันก็สิจางเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิบ่หวานน่ะนะ ตอนแรกๆก็หวานอยู่แล้ว ตั้งแต่เพิ่นมีน้ำ ตอนเพิ่นบ่ทันเอาแป้งใส่อะ บัดเพิ่นเอาแป้งใส่ละติ เพิ่นเอาแป้งใส่แล้วเพิ่นก็เป็นฮูปบ่หวานซะแล้ว ซิมเบิ่งอีก เออ โอเค โอเค เรียบร้อย ว่าซั่นเพิ่นว่า หม้อเดือดแล้วก็ปิดปุ๊บ บัดนี้ก็เทหัวกะทิลงไปจ้า เรียบร้อย